สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาคลิปนี้นะฮะผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการเชื่อมต่อ ODBC ซึ่งในกรณีที่เราอยู่หน้างานนะครับ ก็ต้องเชื่อมต่อ ODBC ผ่านทางอินเทอร์เน็ต เพื่อที่จะเปิดใช้โปรแกรม AdCon ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าเราจะเชื่อมต่อ ODBC ยังไง มันจะมีอยู่ 2 กรณีนะครับ ในกรณีที่เป็น Windows 64 บิตนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ปัจจุบันน่าจะเป็น 64 บิตกันหมดแล้วนะครับ เรามาดูนะครับว่า Windows 64 บิต จะต้องไปเปิด ODBC ที่ไหน ขั้นแรกนะครับต้องเช็คก่อนนะครับว่าเครื่องของท่านเนี่ยเป็น 64 บิตหรือเปล่า วิธีการเช็คนะครับ ถ้าเป็น Windows 8 นะครับ ให้เอาเมาส์ชี้ด้านล่างซ้ายนะฮะ แล้วคลิกเมาส์ปุ่มขวา แล้วเลือก System นะครับ เมื่อเลือก System ออกมาจะปรากฏหน้าตา System โปรแกรมขึ้นมานะครับ ให้ดูตรงนี้ครับ System Type นะครับ ตรงนี้เครื่องนี้มันจะเป็น 64 บิต ทีนี้เรารู้แล้วนะครับว่ามันเป็น 64 บิตนะครับ ปิดโปรแกรมออกไปนะครับ ปิดหน้าต่างออกไป ให้มาเปิดที่ File Explorer นะครับ จากนั้นให้เข้าไปที่ Drive C ให้เข้าไปที่ Windows ให้เลื่อนลงมาหาคำว่า <coughs> sysval 64 จากนั้นให้มา search เลยนะครับ ให้ search คำว่า ODBC ODBC นะฮะ เมื่อ search คำว่า ODBC มันจะปรากฏไฟล์ขึ้นมาเยอะแยะเลย แต่ให้เรามองหาคำว่า ODBC AD 32 AD 32 มันจะเป็นไฟล์ .rxe ตัวนี้นะครับ ให้คลิกเมาส์ปุ่มขวาแล้วเลือก Run Admin นะฮะ จากนั้นให้เข้าไปดูที่ System DNS อย่างเครื่องผมเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับ ถ้ายังไม่มีให้กด Add นะครับ หรือถ้าคนที่มีอยู่แล้วให้ลองเช็คค่าดูอีกทีหนึ่งโดยกด config เหมือนกันนะฮะ add กับ config มันจะโผล่ไปหน้าต่างเดียวกัน ก็ให้ใส่ชื่อนะครับ ก็คือ FMMSDE Server ตรงนี้สำคัญนะครับ Server นะครับ ให้ใส่ให้ถูกต้องนะครับ ก็คือ fintechnic.dyndns.biz นะครับ จากนั้นให้กด next นะครับ ให้เลือกข้างล่างนี่นะครับ with SQL or 10 นะครับ แล้วก็ connect server ให้ติ๊กถูก login เป็น fm 1234 password นะครับเป็น x2y2 นะครับ x2y2 นะครับ จากนั้นให้กด next นะครับ โปรแกรมจะถามว่าให้เชื่อมต่อกับ database ชื่ออะไร ตรงนี้นะครับให้ติ๊กเลยครับ มันจะต้องเป็น formula ถ้าไม่เจอนะครับ จริงๆแล้วมันต้องเจอนะฮะ มันต้องเจอถ้าเชื่อม ถ้าใส่ไอตัว fintechnic.dyndns ถูกเนี่ยจะต้องเจอ formula ขึ้นมา กด next ต่อไปครับ ให้เลือกเป็นไทยนะครับ ตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกเป็นไทยนะครับ จากนั้นกด finish เมื่อกด finish แล้วหน้าตาโปรแกรมจะเป็นอย่างนี้ ให้เรากด test data source มันจะปรากฏคำว่า test complete successfully มา ให้กดโอเค ให้กดโอเคออกนะครับ ใช้ได้แล้วครับ กดโอเค ก็ไปเปิดโปรแกรมนะครับ ไปลองเปิดโปรแกรมดู โปรแกรมก็จะทำการเชื่อมต่อกับ Database ที่อยู่ที่สำนักงานใหญ่นะครับ ลองดูนะครับ ดูมุมขวานะฮะ เมื่อเปิดโปรแกรมเนี่ยโปรแกรมมันจะขึ้นมาถามนู่นถามนี่ปล่อยมันให้มันถามไปนะครับ ให้มันเช็คไป เรามีหน้าที่กดโอเคอย่างเดียวนะครับ โปรแกรมเข้ามาแล้วนะฮะ เข้ามาถึงหน้าตานี้ใส่ username password นะครับ อย่างของผมนะครับ ผมมี username password ของผมเองนะครับ กด login นะครับ โปรแกรมก็จะสามารถใช้งานได้ นะครับ ลองดูนะครับ ขอบคุณครับ